จักเถื่อได้
ดีใจว่าดีใจว่า
ดีใจหลายดีใจหลายหลาย
<laughs> ดีใจ
โอ้ดีใจ
ปล่อยมันรู้จักว่า
บ่พอดเลย มันวิทยาพอดเลย
อันนี้เพิ่นให้พิเศษอันนี้นะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ยให้บุญหลายสายงามมื้อนี้ก็วันศีล
ได้เลยขอบ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมดสุขุสุคนทักทายสบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ว่าเช้ากับบ่เช้าขึ้นมาตะวัดเรียบร้อยแล้วขึ้นมาตะวัดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ วันพระใหญ่แล้วก็ เป็นมื้อสำคัญพร้อมได้มื้อนี้นะมื้อแรงน่ะ อยู่ที่หมู่บ้านของแม่น้องมินตาน่ะเพิ่นนั่นสิพา ออกตนญาติโยมหรือว่าลูกหลานอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเวียนเทียนว่าซั่นเนาะ เวียนเทียนเข้าพรรษา เข้าพรรษาประจำปี อีกแล้วคมหอกมาฮอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มานั่งอยู่เฮือนแล้ว ดีใจพี่น้องเอ้ยดำหน้าแล้วแล้วมานั่งอยู่กับแบบสว่างใจเนาะ เมื่อนี้เป็นมื้อที่แบบ พิเศษสุดๆมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตานะมี อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่น ฝาก เงินมาให้แล้วก็สิ ให้ทางหลานๆแล้วก็แม่เฒ่าแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ให้ทางป้าแฝดเพิ่นมา ดำหน้าให้แน่จังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง อ้ายเก่งหลายๆเด้อเนาะอยู่ทางจังหวัดโคราชที่คอย support น้องมาโดยตลอดตั้งแต่ ปีก่อนๆเพราะแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คอย support แล้วก็คอย เบิ่งแยงน้องแล้วก็หลานๆมาโดยตลอดจังใดก็ขอให้อ้ายเก่งเนาะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อขอให้อ้ายได้บุญกุศลมากๆเนาะอยู่ในช่วง เข้าพรรษาพี่น้องเอ้ยจังใดก็ ขอให้อยู่ดีมีแฮง แม่น้องมินตาก็เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะ แน่นอนว่า ทุกคนดีใจแน่นอนพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาสิ เอาเงินก่อนอื่นให้ทางป้าแพทย์เพิ่นบ่ได้ฮู้ได้เพิ่นสิได้เงินน่ะนะค่าดำนานะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อานาเพิ่นก็รุ่นอยู่ว่าลุงเก่งสิฝากมาให้อีหลีบ่เพิ่นว่าเนาะรอรุ่นนำกันว่าเพิ่นสิดีใจบ่หรือจังใด
ใหม่เด้อ
เอาลูกไปเบิ่งลูกหาห้ามเห็นบ่เห็นบ่
เห็นอยู่เห็น
ไปเบิ่งดูเห็นไหมดู
เฮาไปเบิ่งเลย
เห็นบ่ทุกคนบ่
เออ เห็นทุกคนแหละเบิ่ง
เออโอเค พอ โอ้ยข่าวน้ำกันเลย
เขากล้องมาที่หันคือ
อีหล่าคนงามอีหล่านั่งอยู่นี่
ข้างกลางเจ้
เอ๊บเอ๊บเอ๊บลูกเก่งเบิ่งเนี่ยค่ะเอ๊บอีหล่าได้ยังอ่างลุงดู
นี่ได้กินขนม
อีหล่าได้ยัง อีหล่าได้ยังลูก เออได้ขนมอ้างลุงดูค่ะ หล่ามินตาได้ยังเด้ได้ขนมอ้างลุงดู ขนมกระเรือหลายหลาย จะหลายแล้วมัน
บาทหน่อย บาทน้อยบ่ มื้อนั้นกูว่าเอาไปมาไปเช่าขนม
ลืมใส่วะ
ซื้อขนมมา
ลืมใส่
แล้วใส่กับเขาก็มัน แนวหนึ่งไม่ไหนหนึ่งแล้ว
ไป เสียโบนัสดำหน้าแล้วนี่ เอ๊ะตีมือกระแดอยู่เป็นได้นอนฝันดีว่าเมื่อคืน
เพราะนอนสิบ่รับเลย
เออ
นอนสิบ่รับ
คิดอยู่ว่าสิได้โบนัสป่ะเนี่ย
นอนสิบ่หลับ
คิดอยู่ว่าสิได้โบนัส
นั่นน่ะผักบงนะตู้เย็น
ไปรับเงินมาเรียบร้อยพี่น้องเลย
มันได้ผักบงนะตู้เย็นนะเด็ดมาจะสวน
ไปรับเงินมาเรียบร้อย ก่อนอื่น แม่เฒ่านี่ฮู้จักเจ้าว่าสิได้เงิน
โอ้โหแล้วว่าจะไปหูจักใครที่ให้
ลูกชายอยู่ฝั่งไทยฝากเงินให้ได้นี่
โอ้
เอา
โอ้
ได้1,000 บาท
ขอบใจหลายๆเก่งเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพขันแข็งเด้อสุขกายสุขกายสบายใจเด้
ลูกชายอยู่ฝั่งไทย ลูกเก่ง
โอ้
อ
แล้วได้เงินนี่
ไปทางไหนให้รอดปลอดภัยเด้
อยู่ก็ได้เงิน
อ
เอาหลานสาว
ว้า
ร่ำรวยร่ำรวยบาดนี้
ว นบมือได้ไหม
เอานมมือลูกนมมือ
โอ้ยขอบคุณละลายว่ะสิ
ขอบคุณลุงหลาย
ขอบคุณลุงเก่งหลายๆเด้อจ้าที่โอนเงิน
โอ้ ย
เฮ้ย
ได้เงิน
เอาอีละอีละอีละ
ขอบคุณขอบคุณว่ะสิ
ได้เงินได้เงินมากกว่าโอ้
มันเบิก มินตาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ย มินตาใช่สกีมินตานะ
โอเคนะมินตา
มินตาทะลุ่นทะลุ่นทะลุ่น
ใส่ก็
ทะลุ่นมินตาใช่อะไรวะ
หาธงก่อนเด้อหาธงก่อน
คือมี
เอาเงินมัน
เอาไว้คุยนะ
เอาไปคั่ว ไปคั่ว
อ่ะลูกละ อยากได้คือเอ้ยว่า ได้ได้ละ
ว่ามันชื่อเป็น
ได้แล้วจ้ะ
นี่เอาใบซิปได้ละเอาใบซิปเด้อ อ๋อ ใบซิปอ่ะ เออเฮ้ยคากะลีนะ เด้อวันนี้เด้อให้ป้า
ชื่อยังได้สิพันนั่นน่ะ ชื่อยังได้ได้อยู่เนาะ
ให้ป้าแฝดเด้อวันนี้ป้าแฝดเด้อวันนี้เด้อ เห็นอยู่ว่าป้าแฝด
ชื่ออย่างน้อย ชื่ออย่างน้อยว่าติ โอ้ยไม่ชื่ออย่างได้ทานสมัยเนาะ
คนละ คนละ300
อ๋อ
อันนี้ของอันน่ะป้า
โอ้ ขอบมุกขอบใจละลายขอบมุกของห่อ โอ้ได้เงินค่าแรงสูงแท้นี่
อันนี้ของลุง อันนี้ของลุง
โอ้ ได้
เห็นอยู่ว่าแก้มกับไปเบิ่งเนาะกล้องนะ
ขอบใจขอบใจ ขอบใจละลายเด้อโอ้ได้เงินดีใจเด้
พ่อแผ่เห็นพ่อแผ่อยู่
บ่
ดีใจดีใจ
เดี๋ยวเบิ่งเนาะค่ะเข็มพรเห็นอยู่เข็มพรอยู่
มึงก็เห็นเบิ่งกล้วยไป
บ่เห็น
เห็นเลยนี่นะโอ้ยขอบใจ
ถึงพ่อ
เห็นแต่เงิน
ขอบใจขอบคุณ
เห็นแต่เงิน
ขอบคุณละลายเด้อ
เข็มพรมานั่งพี่มานั่ง
นะพี่จ๋าเขานั่งเลย
ฮะ
ขอบคุณละลายเด้
เอาเข็มพรเองแน่เลย
อนี่ ขอบคุณละลายที่ได้งามโอ้ยไปทำงานรับจ้างอยู่ใช้ไม่ได้ฮอดช้ำนี่จักเถื่อไร
ดีใจว่าดีใจว่า
ดีใจลายดีใจลายลาย
ดีใจ
โอ้ดีใจ
พ่อรู้จักว่า
บอกพอดเลยเนาะ
อายเพิ่นเลยเนาะ
มันวิทยาพอดเลย
อันนี้เพิ่นให้พิเศษอันนี้นะ
โอ้ยขอบคุณละลายเด้อ โอ้ยให้บุญลายสายยาวมื้อนี้ก็วันศีล
ได้แต่ของ
โอ้ยสาธุขอให้
ขอให้ลุงได้บุญมากๆจ้า
ได้บุญลายสายยาวกว้างขวางเนาะ
มีเงินมีทองหัวขับทงขับไทยและชงให้ลูกให้หลานมา
ขอให้ได้มีชู้ผู้ดีเด้อ ได้ส่งให้ลูกให้หลานสาธุ
เป็นได้คนละ อันน่ะค่าดำหน้าน่ะ300 แต่เพิ่นเพิ่มให้คนละ100 เป็นคนละ 400
เออ เออสาธุนะเพิ่นแล้วนะมาดำหน้าช่วยมาดำช่วยเพิ่นให้มาดำช่วยให้เพิ่นยังให้ โอ้
เป็นไงดีใจบ่
บุญหลาย
ดีใจ
โอ้ได้
โอ้
ดีใจ
บุญนะ
พูดละพัดอยู่ได้น่ะ
ได้คนละพันละพันผู้
โอ้
อ๋ออวยพรให้ลุงเก่งเนาะ
ได้บุญละ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหมั่นยืน ร่ำรวยร่ำรวย
เข้มแข็งดิ
เข้มแข็งหาเงินให้ได้
แม่ได้สาแม่ไม่ได้บ่แม่นะ
ฮะแม่ก็ได้ที่เรือ ก็ได้
ร่ำรวยร่ำรวย
จะดีมีแฮงโอ้ยได้น้ำแล้วก็ได้ดีใจลายไปทำงานก็ได้มือเลย
เราจะเห็นอย่างที่ว่าไหว
เช็ดแต่เก่า
สักอย่างแล้ว
โอ้
ก็ได้
เมื่อยหายใจเบื้องบับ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 ไปกินมากันพี่บ้านี่มาเกือบไปกินมาไง
แถวได้มาซักเนี่ยมาสีดยา ฮะ ไง เอาไม่เงินนี่เนาะ
ยาว่านสิตายเหี่ยวอะไรก็เมื่อยสิตายหายใจฉันจะยกเที่ยวหมานี่นะ คิดอยู่ว่ะ
ให้มาดำหน้าให้น้องเพิ่น
ไปได้ดีใจบ่
ใครว่าใครว่า
ดีใจแล้วนะเฮ้ย
อ๋อใส่กระเป๋ารถบ่านี่เนาะ
ใจกระเป๋าแล้วอ่ะ
<laughs> สิซื้อได้ซื้ออยู่บ่ใส่กระเป๋ารถบ่า
ชื่อแล้วว่าช่างว่าเนาะ
โอ้ชื่อแล้ว แพงแล้วว่าไม่ชื่อว่าแพงแล้วเปิดเอาให้แพงแล้ว
โอ้แพงแพงก็ไม่ได้กินนิดเดียว
บวกกันเป็นเท่าไดบ่นี่ ได้จักร้อย
เป็น 800แล้วเนาะ
อ๋อได้ฮอด800ผู้ดำหน้าสองโมงนะ
800ลงมามือเดียวเหรอ
เออมือเดียวเนาะอ๋อโทษโพดแท้อันนี้นะ
มือเดียว มือเดียวได้ 800 โอ้ยขอบมุกขอบคุณละลาย
ไปดำหน้ายังบ่ได้ติ
เพิ่นว่าจองไว้อีกได้หาเกี่ยวข้าวเพิ่นสิจองไว้อีกได้เพิ่นนะ
ขอบใจ โอ้ เอาโอเคโอเคขันจะดีมีแฮง
มินตานี่ได้ ใบ
ขันจะดีมีแฮงเด้
10,000 มินตาเอ้า
อสิไปช่วยอีก ได้เงิน 700,000 800,000
มีเตงบ่
โอ้คนได้เงินหลายแท้มื้อนี้
ว้ายบักเตงเป็นลาย ยังขายบักเตงอันนี้
ป้าคนได้เงินหลายดิมื้อนี้ทั้งเงิน
ยังเหลือ 3-4 แสนนี่ได้แล้วนี่นะ
ยัง 5,000เลยนะ
ฮะ
หาพัน
40บ่
เออ
เออ เอาใบหามาสิเกี่ยวว่า35นะ
ดำหน้าแล้วเหรอจักสีดยาซักยา บำรุง
มึงได้หมูสีบ่มึงอะ
บ่
หากเบิดกล้าเฒ่าใครในกล้าพลอยละบาดนี้แท้เฮียแห้งสุดท้าย
ผู้ได้เงินหลายสิไปหน้าบ่วันนี้
ไปแล้วเฮ้ย
เออ
ดีใจได้ไปแล้วไปหน้าแล้ว
ว้าเด้อ
หาเฮ็ดมาเก่งเนอะ
เคยได้บ่ทำงานเมื่อเดียวได้แบบนี้
บ่ได้เคยจะเถื่อ
ป้า
ปีกายนี่ก็ได้วันละ120,000เนาะ
มีพระจ้างอีบันก็หากิจน้ำอีก
เบิดแต่ว่าผู้จ้างแถวด้าได้ผู้จ้างบ่
ว่าบ่มีหลาย เราสิดำเองเราเมื่อยแล้วเราก็
ลืม
เออ
ย่าดอก
ซะนะ ลืมซะ
ลูกสาวไม่ไปว่าไอ้ลูก
ติ๊บข่าวฮะนี่
บ่ว่าได้ไป
ไม่ไป
ติ๊บข่าว
จักแล้วมื้อนี้มันแดดเนาะเราบ่มีคนซอยลูกปวนว่าสิเขียนไว้ลาพักกันว่าเพิ่นสิอนุญาตให้ทิศหนึงจัง
มันแดดไปที่
ยังอีกเครื่องนึงผู้ที่หน้าก็ได้
สิมา
เนาะยังหลายท่านเนาะ
ยังเป็นเทิงยังกล้าสามตาตาหนึ่งกาบักยาววานเป็นศอก
ว้าตัว สำสีเมื่อยสัน
หากสิบ่ดำเอาเบิดดอกเมื่อย
ไม่ยังผู้เดียวคือสองอันจองนะ
จ้องอีดอก สิบ่ดำเบิด
ดำแล้ว
พา
ดอก
แหละดำลายก็ได้เข้า
กันมา
ไปไหมมึง
ลาย
สิให้
ไปดิ
ไป
ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้พักผ่อน
หาผู้สิดำบอกเขาว่าพ่อมาถ่ายฮูดเด้อว่ะไปถ่ายเอาบ่ได้ถ่ายฮูดเด้
แดดเนาะวันนี้เนาะ
คนดำแม่ว่านาค่ะ
ก้าวว่าดำบ่เบิดเฮาสิบ่ถ่ายฮูดเออเขาดำมื้อนี้มื้ออื่นก็แล้วนะจ๊ะกล้าเขาก็เหลือกล้าเฮาก็สิเหลือให้เขาไปดำเอากูก็
เรียบร้อยพี่น้องเลย ป้าแฝดดีใจเอาว่าสั้น <laughs> อานาทางเอื้อยเพิ่นดีใจเพิ่นได้โบนัส เพิ่ม เพราะว่าลุงเก่งนั่นจ่ายค่าแรงคนละ300 บาทกับผัวเพิ่นมาดำน้ำซอยเมื่อวานนี่พี่น้องเลย แต่เพิ่นก็เพิ่มให้อีกคนละ100พอดีได้คนละ400 บาทเนาะทั้งหมด บวกกันได้800 บาทดีใจเอาว่าสั้นไปหน้าเรียบร้อยแล้ว ย่างไปหน้าแล้ว แล้วก็แม่เฒ่าก็ได้1,000 บาทเนาะ จังใดก็ หลานๆทั้งสองดีใจพี่น้องเลย จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณลุงเก่งหลายๆเด้อเนาะ ที่ คอย support แล้วก็ เบิ่งแยงลูกหลานน้องเนาะที่ คอย support มาโดยตลอดจังใดก็ขอให้อ้ายจงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อเดินทางไปทางใด มาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปเนาะสาธุ คลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นคลิปที่แบบ happy ขนาดพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเนาะแล้วก็ แม่เฒ่าป้าแฝดแล้วก็ร่วมทาง แม่น้องมินตาดีใจพี่น้องเลย เพราะว่าเป็นเมื่อที่แบบ สบายแน่ดำให้ดำหน้าเรียบร้อยแล้วหนนะพอดีลุงก็ เอาโบนัสให้เนาะดีใจจังใดกะ ต่อไปเนี่ยก็สิได้ออกไปทงหน้าคือเก่า เพราะว่า ทางพ่อนะอยู่นาคนเดียว เมื่อคืนนี้เพิ่นนอนอยู่หน้าเมื่อคืนนี้พากันเข้ามาแต่เมื่อวานนี่ แม่น้องมินตากะ เข้ามาเกียมใส่บาตรนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อทำบุญแน่ แต่ว่าบ่ได้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งหลายเนาะ เมื่อเช้านี่ก็ ว่าคนหลายบ่ในวัดว่าอารามก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คือช่วงนี้ก็เขาเจ้าก็ยังดำให้ดำหน้าอยู่เนาะเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่หั้นนะอีกอย่างเมื่อเช้านี่ฝนก็ตกเลยอยู่ในบ้านนี่ มันก็เลยคนก็บ่ค่อยหลายแน่แต่ว่าเมื่อแรกนี่เพิ่นว่า มีการเวียนเทียนแน่ว่าซะจะคนสิมีหรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย จังใดก็มาฮอดนี่เนาะคลิปนี้สิได้ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ ให้กำลังใจตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะแล้วก็ติดตามตลอดมาพี่น้องเอ้ยเอาไว้พบกันในอีกคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัย สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี